เจ้าสาวเจ้าบ่าวเราทำพิธีนิกากันไปเรียบร้อยตามศาสนาของเรากันเลยตรงนี้นะครับ เราเจ้าสาวเจ้าบ่าวเราทำพิธีนิกากันเรียบร้อยเดียว ตามศาสนา ตอนนี้เจ้าสาวเข้าในบ้านก่อนครับให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวเข้าในบ้านก่อน แต่พี่น้องที่มากันเร็วกันเราก็เชิญกับเชิญ เราไม่ใช่เจ้าสาวไม่ใช่เจ้าบ่าวแต่เราก็เชิญเข้าสู่ภายในเต็นท์ได้เลยนะครับเราได้กินกันไปเรื่อยๆกับร้านนะครับ ไอ้น้องมาเผือเจ้าสาวเจ้าบ่าวเข้าไปก่อน แต่พี่น้อง ที่มาในเจ้าสาวนะครับที่มากันเร็วมาจากเชียงยางก็ได้เชิญกับเชิญ เดินเข้าในเลยกับพี่น้องเข้าในชุดไปเลยครับเพราะเรา สถานที่เต็นท์เราตั้งไปด้านในนะครับให้พี่น้องเดินเข้าในเลย เข้าในชุดไปเลยพี่น้องเข้าในชุดก่อนเดินมาทางข้างเต็นท์นี้ก็ได้ เดินมาทางข้างเต็นท์นะครับทางข้างเต็นท์ทางเดินข้างเต็นท์ตรงนี้ เดินทางข้างเลยการเดินโค้งไปเลยกับโค้งโค้งไปด้านในก่อนนะครับให้พี่น้องตาย่อยเข้าในก่อนนะครับพี่น้องเพราะถ้าตาตีมันกัดเขต แต่พี่น้องเดินเข้าในชุดไปก่อนนะครับเอาตอนนี้น้องๆพนักงานนะครับเรียบพร้อมน้ำแข็ง น้องๆก็เดินไปได้เลยครับป่าน้ำแข็งป่ากระเป๋าได้เลยตอนนี้ ป่าน้ำพี่น้องไปได้เลยให้พี่น้องกินน้ำกินได้ก่อนนะครับ เพราะพี่น้องก็มาจากที่ยา มาด้วยกับโรดกับเบาๆ แต่เจ้านี้มันสับเย็ดได้เลยนะครับ นี่แหละที่ได้เปรียบไป ให้น้องๆเดินไปด้านในก่อนลูก ไม่ว่าน้ำแข็งกับแข็งไงเดินในชุดไปก่อนให้พ่อแม่นั่งกันก่อนแต่ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ เราก็ไม่ต้องรีบร้อน นั่งให้เหนื่อยกันก่อนกินน้ำกันก่อนนะครับต่อเดี๋ยวน้องๆเสิร์ฟแกงเสิร์ฟข้าวก็ได้กินกันเรื่อยๆ เราต่างงานกันกินตรงนี้นะครับอ่านกันกินต่างครอบครัวในตัว ก็ทำไว้ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องกันเร็ว
ร้อนไหม
เราอ่านกันกินตรงนี้กันเราเทมกันได้นะครับอ่านกันกินตีปอดพี่น้องที่กินอยู่เร็วก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องรีบร้อน กินกันไปเรื่อยๆยกมือใช้ก้อยกันได้นะครับอย่าเทมเลย
หน้าเวทีเลยนะ <laughs> ข้างเวทีเลย
เมื่อเราเก่งทีนั้นเต็งทีเต็มทีหลังทีเปล่าทีเดียวก็ได้ไม่ผืนตึกที <laughs> โอ้น้องๆกลับก้ามานี่ลูกกลับก้ามาโค้งมาเลยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโค้งมา